อุ้ยมุมนี้สวย ยามเย็น น้องแดน และยายดอกแก้ว ก็เดินชิวๆ ยายนี่ชอบกินไผ่มากเนื่องจากว่าสมัยก่อนยายเขาอยู่ป่าเนาะ อยู่ป่านี่คือทำผักรากไม้ น้องแดนและคุณยาย มาหาไผ่กิน
จมูกดีด้วยนะ
ใครอะ
หักหน่อไม้
เหรอ เดี๋ยวก่อน ยายเนี่ย ยายแก้วเนี่ยกับยายบุญส่งเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ชอบหาดอกไม้หน่อไม้ เดี๋ยวนี้กำลังขุดหน่อไม้นะคะ ยายดอกแก้วกับแดนสยาม
อุ้ย ดีจ้ะเลือด หาไม่เจอแล้ว
ได้เลยเดี๋ยวเอาคลิปนี้แหละไปลงใน YouTube ให้ไอ้แววอ่ะไอ้พายแดนสยามอ่ะ ที่เพิ่งเปิดอ่ะ ไปทางนู้นได้ไหมเนี่ยมีตรงไหนให้เดินไปไหมเนี่ยเดี๋ยว
มานี่มา
อันนั้นคุณยาย
ใช่ยายจมูกดีหาดอกหาหน่อไม้กิน น่ะยาย
ไม่ได้
มองไม่เห็น
ว้า
คุณยายท่องยุทธโอ้ยยายหักอะไรจ้ายายจ๋าโอ้ย แดนมาแล้วแดนกินยอดไผ่ครับ จิ๊บระวังน้องหักยอดไผ่ใส่หน้านะลูก อันนี้น้องแดนกินยอดไผ่ครับ อร่อยไหมล่ะลูก โอ้โห อร่อยครับ
มาเยี่ยมชมมาป้อนผลไม้น้องได้นะคะ น้องตัวเล็ก
หนูระวังน้องดีดไผ่ใส่อย่างเจ้าปู้จันนะลูก <laughs> เจ้าปู้จันดึง
น้องร้องทำไมอ่ะ
ร้องทำไมอะลูก
เรียกคุณยายหรือเปล่า
สงสัยบอกยายมาทางนี้ ของกินเยอะเลยยายระวังตกถนนลูก ของโปรดใช่ไหมแดนเนี่ยฮะ ดูกินดูกินดูเขาเคี้ยวนะครับ เคี้ยวเอื้องเอื้อง นี่คือวันที่20 ตุลาคมนะ ชอบกินไหมลูกเนี่ย ชอบกินไหมครับ งาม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  น้องแดนก็จะมีความสุขอย่างนี้แหละ คือพอเลิกงานเนาะ วันนี้ก็ได้มาเดินเล่น เพราะว่าพ่อเขียดไม่ต้องไปตัด พ่อควานเขียดไม่ต้องไปตัดหญ้า หยุดตัดหญ้า1 วัน ให้น้องมาตัด ให้น้องมาตัดต้นอะไรนะ ต้นไผ่กินเอง นี่พ่อควานเขียดอยู่นู่น พ่อควานเขียดอยู่นู่น อร่อยไหมลูก อร่อยไหมเนี่ยแดน แดนอร่อยไหมครับ ทำไมเขาต้องตีก่อนนะเขียด ให้มันนิ่มเหรอ
ปัด มดปัดแมลง
อ๋อ เขาปัดมดปัดแมลงออกจากใบไผ่เนาะ โอ้ย ช้างรูปหล่อนิสัยดีจิตอาสา น้องแดนสยามนะครับ ยายไปอยู่ข้างล่างน่ะนะ
อร่อยอร่อย
ตามยายไม่ได้ ยายร้ายอ่ะ ยายร้ายมากเลย ยายร้ายนะยาย อุ้ย อะไรยาย
อย่านินทาเรานะ ยายร้องนะ
ยายทำเสียงอะไร
ยายร้องอยู่ฝั่งกันโน้น ยายก็
<laughs>
อย่านินทาฉันนะ
ยายดอกแก้วเป็นอะไรจ๊ะ ยายเป็นไร
อารมณ์คนท้อง
ได้ยินเสียงยายไหมคะ ยายส่งเสียงนะ <laughs>
เอ้า
จ๋า ว่าไงยาย
พี่แดนหรือเปล่า
อันนี้เป็นครีเอเตอร์มาช่วยค่ะ เดี๋ยวนะคะ น้องก็จะสู้แสงหน่อยนึง <laughs>
โดนพี่แดนกอดนะคะ
นะ เขียด
ครับ
ยายก็ทำเสียงทำไมอ่ะ
ร้องหาพี่แดงครับ
อ๋อ
ยายร้องว่าพี่แดน
เรียกแดนไปกินน่ะเหรอ ฮะ
เรียกให้ไปหาครับ
อ๋อ แล้วทำไมแดนไม่สนใจ
แดงกินอยู่นี่ครับ
ไม่สนใจ
แดนอยู่นี่คุณยาย
ยายขึ้นมาด้วยยาย โอ้ยายขึ้นมาหาเต้ ยายโมแต่เรียก นี่คือบริเวณปางช้างเผือก อะไรนะ
จังหวัดเชียงรายครับ
ป่าอะไรนะป่าอ้อดอนชัย
ครับตำบลป่าอ้อดอนชัย
<coughs> ตำบลป่าอ้อดอนชัย <coughs> ตำบลป่าอ้อดอนชัยตรงข้าม วัดร่องขุ่น <coughs> แวะมาหาน้องแดนได้นะ เมื่อกี้แมลงมันวิ่งเข้าคอพี่ไง ก็เลยไอเลย <coughs> จ้า ยิบเก็บภาพไปนะ เดี๋ยวนะจะเอาเนี้ยไปลองลง YouTube ให้นะแววก่อน เดี๋ยว เอาตา เดี๋ยวจบแค่นี้ก่อนนะน้องให้น้องแดนยืนกิน ต้นไม้กับ พ่อเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง